โขง
ฟ้า
ที่สามเหลี่ยมทองคำกันนะครับ
เป็นวัดประกอบฟ้าแล้วก็ ช้างงูตัวนี้ก็ ไปต่อไม่ยอมขึ้นแต่ไปถึงที่บ้านแซวนะคะวัดบ้านแซวเขาก็ไม่ยอมไม่ขึ้นเหมือนกันไปวนอยู่ตรงนั้น แล้วก็เขาก็ทำนายว่าทำยังไงจะให้ลูกเขาขึ้นฝั่งได้ทีนี้ก็บอกว่า ต้องทำเป็นกังสดาลทองคำเนาะ วันนี้ก็จะเรียก ทางนี้ แล้วก็ไปเคาะ เขาก็มาหล่อตัวนี้นะกังสดาลทองคำแล้วก็ไปเคาะพอดีช้างมันก็ขึ้นมาจริงๆนะคะแล้วก็ มาขับไล่ขอมมาออกจากเมืองเชียงแสนเขาก็ไล่ขอไปเรื่อยๆไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆการไล่แล้วก็ไปถึงกำแพงเพชรก็ไปเจอสองคนผัวเมีย มาถามว่าหนูมึงจะไปไหนก็บอกว่าเขาจะไล่ขอมันตกทะเลให้เขา ตกทะเลตายหมดเขาว่าอย่างเงี้ยบอกว่าโอ้ยทะเลถ้าที่สองคนแต่งงานกันไปหา ทะเลยังไม่เจอเนี่ยผมจะก็หงอกหมดแล้วยังไม่เจอเลย ทะเลไม่มีหรอกก็ว่าเงี้ย ถ้างั้นก็เขต เมืองเชียงแสนก็เอาที่กำแพงเพชรค่ะ
ล่องแม่น้ำโขง
เขตเมืองเชียงแสนก็สุดอยู่ที่จนถึงที่กำแพงเพชรนะคะของก็นั่นนะที่กำแพงเพชรจนเดี๋ยวนี้นะคะ
สามเหลี่ยมทองคำนะครับ
แล้วก็เขา ก็ได้เอาไอ้ ช้างงูมานะคะมาที่เมืองเชียงแสนทีนี้คนเมืองเขาก็กลัวใช่ไหมคะกลัวแล้วก็ เอางูตัวเนี้ยไปปล่อยที่ไอ้ถ้ำดอยช้างงู
อันนี้ฝั่งไทยนะฮะด้านหลังผม
ค่ะ ถ้ำดอยช้างงูแล้วก็
ด้านนี้เป็นฝั่งลาวครับ
ต่อมาก็ ยุคสงครามใช่ไหมคะไม่ว่า คนไทยภาคกลางขึ้นมาเนาะแล้วก็ภาษาท้องถิ่นสื่อสารก็ไม่รู้กันใช่ไหมคะ ก็ถามว่าภูเขาลูกนี้ชื่ออะไรคนเขาก็บอกว่า
มีป้าเป็นมัคคุเทศก์บรรยาย
พูดที่ชัดเจนก็บอกว่าที่โน้นที่โน้นมันเป็นดอยช้างงูนะคะ อีกหน่อยลูกหลานเราก็จะลืมแล้วแหละว่าอันเนี้ยมันเป็น ดอยช้างงูนะ เป็นดอยช้างงู แล้วก็ พระเจ้าองค์ก็ไปเชิญพ่อเขาจากไอ้อำเภอแม่สายมานะคะพระยาพ่อของ พระเจ้าองค์เนี่ยชื่อจริงชื่อก็ลืมนะคะแต่ ที่เขาเรียกชาวบ้านเรียกก็คือพระยาศรีทอง ปีนึงเราต้องพระยาศรีทองเนี่ยต้องหาทองคำอ่ะ ดวงลูกมะตูมนะ ดวงลูกมะตูมเนี่ยมาถวายของ เมืองเชียงแสน ทีนี้ก็ไปเชิญพ่อของ จากแม่สายก็มาที่เมืองเชียงแสน เนี่ย พระเจ้าของเนี่ยที่เมืองเชียงแสนเนี่ยลูกหลานก็จะไม่ค่อยพูดถึงนะคะถ้าพูดถึงคนเก่า ก่เนาะท่านคนเก่าคนแก่ คนโบราณอย่างท่านเนี่ยก็ยังจะพอรู้ว่า พระเจ้าพงพญาครับ ไงก็พอจะเล่าได้ แต่ ที่แน่ๆค่ะพระเจ้าพงเนี่ยใคร ไปไหว้น่ะ จะเจริญรุ่งเรืองนะคะคือเป็นคนจีนคนหนึ่งนะเห็นในยูทูบนะคะแล้วก็ เขาทำรูปของพระเจ้าพงเนี่ยไว้ที่ชั้นหนึ่งเลยนะคะทำออกยูทูบก็สวยมาก และครั้งหนึ่งเนี่ยฉันเคยไปที่วัดป่าแดงนะคะอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ชื่อวัดป่าแดงนะคะเขาทำเป็น อนุสาวรีย์ของพระเจ้าพงยืนสง่าสวยมาก แต่ของเราก็มีนะคะอนุสาวรีย์ของพระเจ้าพรหมเนี่ยอยู่ที่แม่สายอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอแม่สายนะคะ แต่ที่ อำเภอแม่สาย เขาจะเรียกว่า เชียงคานคำนะคะ คำก็คือทองคำนะคะ ค่ะเมื่อกี้จะเล่าถึงเรื่องประวัติศาสตร์ใช่ไหมที่อันเนี้ยเราเห็นเลยเป็นเด็กเราก็เห็นนะที่สามารถพูดได้ คือจุดนะคะ จุด หนึ่งจุดเนี่ยจะเมื่อก่อนก็คงจะมีอยู่แหละแต่ว่าที่เรารู้จักกันจริงๆก็คือ สมัยของเมื่อจินฮ่อเนาะ คนนั้นน่ะที่ลงมาเนี่ย คือ เขามาขายที่นี่นะคะคือว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำนะคะ ที่เกาะเนี่ยมันจะเป็นเกาะค่ะ เกาะที่ใช้แลกเปลี่ยนนะคะคือเอาของมาผิดกฎหมายเนาะมาวางไว้ตรงนี้ แล้วเขาก็จะแลกเปลี่ยนกันด้วยทองคำนะคะทองคำ
อืม
ค่ะแล้วก็คนที่ซื้อขายก็
ประวัติสามเหลี่ยมทองคำ
ค่ะ ดูอยู่สองฝ่ายนะคะ ที่หลังคาสีส้มเนี่ยเป็นโรงต้มกึ่งนะ
อ๋อ
โรงต้มกึ่ง
อ๋อลูกต้มกึ่ง
โรงต้มกึ่งค่ะ โรงต้มกึ่งแล้วก็ ทางนี้จะเป็นสนามบินนะทางนี้ก็มีนะคะมันมีโรงต้มหินเหมือนกันแต่จะมีสนามบินนะสนามบินแห่งเนี้ย เคยมาขนหินนะจนบินไม่ขึ้นนะคะ
ไม่หัวเรา
ค่ะบ้านถึงเมืองนะคะ
เอาบ้านของเรียน
ค่ะบ้านถึงเมืองคือว่า ใส่หนักอ่ะ เอาไป แล้วกันไปคือของลูกเรียนไปเกี่ยวกับไอ้ ไม้ยางและต้นยางก็ตกนะคะไม่ไหวค่ะเนี่ย แล้วก็ข้างล่างก็จะมีนะคะข้างล่างก็จะมีโรงต้มฝั่งนี้จะมีโรงต้มอยู่สองที่ เมื่อประมาณปี 2500 นะคะ 512ที่เนี่ยจะเป็นสถานที่ต้มสุก ก้อนหินนะคะใหญ่ที่ว่าใหญ่ที่สุดแล้วก็
ที่นี่นะครับ
ที่นี่ค่ะเป็นที่พักของ เป็นศีรษะนะคะ
เนี่ยนะ
ค่ะศีรษะเอามาเขาว่าลาว400ตัวเรา ก็ไม่เห็นนะคะเพราะว่าเราเป็นเด็กอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ทีนี้ก็
สถานที่ก้อนฝิ่น
คนเราว่าปล้นกันแล้วกันคนที่มาปล้นนะเขาบอกว่าไม่ต้องมาแต่จริงๆมันก็ต้องปล้นกันแล้วกันกองพลเก้าสามนะคะ
ก้นฝิ่น
กองพลเก้าสาม แล้วก็มารัฐบาลลาวก็เอาเครื่องบินมายิงนะคะมายิงวันหนึ่งสองครั้งครั้งละสองลำนะคะแต่ก็ไม่แตกแต่ที่ลาวแตกจริงๆอ่ะก็คือเอาเรือมาเรือที่เป็นเหล็กนะคะเอามายิงตรงนี้ถึงจะแตกนะคะ ถึงจะสลายตัวไปนะคะก็หลายวันอยู่ค่ะ
ครับ
นี่นะคะก็ถ้าเรามองตรงนี้ว่าเล็กนิดเดียวแต่มันก็มีหลายสิบไร่นะคะตรงเนี้ย
โอ้
มีหลายสิบไร่
แล้วตรงนี้มีคนอยู่ไหมครับ
อ๋อมีค่ะนี่เป็นคาสิโนค่ะแต่ว่าคาสิโนนี้ คนไทยยังเข้าไม่ได้นะคะแต่ว่า
อันไหนนะ
อันนี้ค่ะค่ะ
อ๋อ ของเราที่ผมจะได้มาแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยเราคนไทยมาเช่านะคะแต่ว่าตอนนี้ได้ขาย ลิขสิทธิ์ให้คนพม่าไปแล้วล่ะค่ะ
อ๋อแต่เขาห้ามคนไทยเข้า
เขาไม่เข้าไม่ได้ค่ะคือค่ะ
อ๋อ แต่เขาอยู่ในฝั่งไทยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะพม่า
เนี่ยนะพม่าเหรอครับ
พม่าจะเป็นแหลมไฟที่ปากแม่น้ำโลกที่เราออกมานะคะ
อ๋อนี่พม่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นนั่นนะคะ
อันนี้ก็ติดอยู่
เขาไม่ปิดนะคะเขาเล่นของเขาอยู่แต่ว่าเราเข้าไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ เรา
ไม่ติดไม่ติดของคุณรอหรือว่าไงนะ
อยู่ในนี้ค่ะแต่คนไทยมาไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ยคนไทยจะนิยมมาเล่นบ่อนที่มากกว่า ตัวมันนะคะ ค่ะ น้ำนี่ คะเนไม่ได้นะคะเพราะว่าที่พักนี่เนี่ยมัน มาอย่างกับว่าปีนี้มาตรงนี้ได้แต่พวกนี้ปีหน้าเดือนหน้าเราอาจจะมาไม่ได้ก็เหมือนกันนะคะใช้เรือของเรา เมื่อก่อนนะคะเด็กมันขับเรือมันคะเนน้ำไม่เป็นมันก็ขับเรือตายก็มีอยู่นะคะแต่เดี๋ยวนี้เด็กของเราดูน้ำมันน็อกไปแล้วนะคะ
นี่จะเป็นเกาะกลาง แม่น้ำนะ
นี่นะคะนี่คือเกาะ เนี่ยเกาะสามเหลี่ยมทองคำจริงๆนะคะ
เนี่ยแหละครับ
นี่เกาะ
ขายอาวุธสงครามนะคะสมัยก่อน
เนี่ยนะ
เขาบอก
ค่ะแล้วก็
เกาะสามเหลี่ยมทองคำ
นะคะ
เกาะกลางเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วมีคนอยู่
ไม่มีค่ะ
แต่ที่อาวุธก็คือก็ไม่มีนะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วเราก็ไม่รู้เราไปถึงแล้วว่าไม่มี
แล้ว ถ้าเลยขึ้นไปเป็นพม่าเป็นไงล่ะ
ตรงนี้พม่านะคะ
ฮะ
ตรงนี้พม่าตรงนี้ลาวนะคะ
ระวัง
ตรงนี้ลาว
อ๋อตอนนี้ลาวเหรอ
ค่ะตรงนี้ลาว
อันนี้ฝั่งลาว อันนี้ฝั่งพม่า
ตอนนี้ประเทศลาวนะคะบ้านศรีบุญเรือง
นี่ฝั่งพม่าเห็นไหมมันลง
ด้านอื่นนะคะ
อาคารขนาดใหญ่เมื่อก่อนเขาบอกเป็นโรงต้มฝิ่นนะอยู่
ครับ
อ่าอันนี้ลงต้มจืดนะคะ
โรงต้มฝิ่นโรง
อ๋อนี่ลงต้มจืด
ลงต้มจืด
อ่ะสีขาวนี่ใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะค่ะเป็นคนจีนห่อนะคะที่
จีนห่อ
ควบคุมโดยคนจีนห่อ
ยังต้มอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ต้มแล้วมีฝิ่นดิบนี่ไม่เห็นนานแล้วค่ะ
สมัยก่อนเป็นโรงต้มฝิ่นเดี๋ยวนี้ก็คงจะเป็นแบบโรงแรมนะ
ค่ะเมื่อก่อนนี่มีค่ะ ค่ะมันเป็นโรงแรมด้วยเล่นด้วยค่ะเคยเข้าไปเหมือนกันนะคะที่
อ๋อเป็น คาสิโนด้วยนะ
สูงสูงข้างล่างค่ะ
อืม
เล่นนะคะแต่ที่จะเล่นกันจริงๆในห้องก็มีนะคะคือว่าเรา
อืม
อย่างนี้เราเล่นเยอะใช่ไหมคะแล้วก็ไปดวลกันในห้องอะไรพวกนี้ก็มีอยู่อะค่ะ
อืม
อ๋อครับ
อ๋อ
ค่ะ ตอนเนี้ย ขายเทค
แล้ว
มาเทคโอเวอร์โดยคนพม่า
ของเรา ของเราเขตไทยอยู่แค่ไหนอะ
โอ้เรามาต่างประเทศแล้วค่ะตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยเหรอ <laughs>
ค่ะ เราอยู่ต่างประเทศแล้ว
อ๋อ เราไม่อ้อมเกาะนั่นเหรอ
ไม่ได้
ค่ะ
ไม่
ห้าม
ไม่โอ้ไม่ได้ก่อนนี้มันไกลค่ะเมื่อก่อนเราก็อ้อมได้ตั้งแต่หนองคำทำที่เราไปไม่ได้
ได้ใช่ไหม เหรอ อ๋อ ครับ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้อ้อมไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
นี่เป็นเกาะกลางที่เราเห็นเวลาถ่ายรูปสามเหลี่ยมทองคำก็จะเห็นเกาะกลางอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
อันเนี้ยเกาะสามเหลี่ยมทองคำจริงๆนะคะที่แบบว่าเขาใช้
ครับ อืม
อ่า
เป็นฝั่งพม่าไทยลาว
อ่า อันนี้เรามาต่างประเทศนะคะตอนเนี้ย
นะ เนี่ยเกาะกลาง
เนี่ยใหญ่นะคะของว่า
ใหญ่ใหญ่
เล็กก็ไม่ใช่ว่า
แล้วไม่ แล้วไม่มีใครมาปลูกบ้านอยู่เหรอครับ
เอาไม่ได้ค่ะไม่
<laughs>
ไม่ได้
บางทีไฟอะนะ
ไม่คนน่าจะคนลาวจะไม่ให้ปลูกนะคะเพราะว่าก่อแก่งเห็นว่าเป็นของลาวแต่ว่าที่เราได้ใช้แม่น้ำร่วมกันนะคะตอนที่เขาทะเลาะกันนะที่ทางศรีเชียงใหม่แล้วก็
อืม
เขาก็เลยว่าเราต้องใช้แม่น้ำร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะคือ
อ๋อ
ที่จริงไทยลาวมันเป็นไม่ใช่อื่นนะคะเป็นพี่น้องกันเพราะว่า
สายเลือดเดียวกัน
สายเลือดเดียวกันแต่ตระกูลฉันก็ย้ายจากหมู่บ้านนี้ไปเลยตั้งเมื่อ100 ปีก่อนเนาะย้ายนี่ไปสร้างหมู่บ้าน
อ๋อ
หมู่บ้านที่ฉันอยู่
อืม
ที่จริงว่าจะไม่เล่าแล้วนะมันเรื่องส่วนตัวเนาะก็เลยเล่าพูดก็เล่าสักหน่อยว่าไทย
ได้ครับ
อืม
ลาวมันเป็นพี่น้องกันนะคะ
พี่น้องกันสายเลือดเดียวกัน
ใช่ใช่พี่น้องกันอ่ะ
อืม นะมองไปไกลๆตรงฝั่งนู้นก็จะเป็น
ค่ะ
นะฝั่งเรา ไทยนะครับ
ฉันเคยไปไหว้พระในประเทศลาวนะคะแล้วก็ฉันชอบไปไหว้พระนะคะแถวเชียงใหม่เชียงใหม่ตามวัดฉันก็ชอบไปไหว้
อืม
พระไทยกับพระลาวยุคก่อนเนี่ยเราแยกกันไม่ออกเลยนะคะเหมือนกันเปรียบเลยอ่ะ
อืม
ใช่ แต่คนพม่าจะรู้พระปางแรกพระปาง
โอ้
พระตาอะไร
นี่ปลูกกล้วยกันสวน
แต่ค่ะธนาคาร
พระ
เป็น
ธนาคารแต่แถบนี้จะเป็นไทยใหญ่นะคะเป็นรัฐฉานนะคะ
อ๋อ
รัฐฉานก็เป็นไทยใหญ่
มีกำลังสร้างเขื่อนสร้างเมือง
เมื่อก่อนเชียงตุงเนาะมันก็เป็นของไทยเหมือนกันเนาะแต่ว่าเราก็เพิ่งจะได้ตัดให้เขาเมื่อ สงครามเนาะไอ อะไรอ่ะที่ต้องให้ยกให้ไอ้ตัดให้ อังกฤษไปเนาะ
สงครามโลกครั้งที่สอง
อ่า อ่า
อืม
ต้องยกให้อังกฤษไปแล้วก็
อืม
ทางข้างล่างก็ ฝั่งขวาเนาะก็ให้ยกให้ฝรั่งเศสเป็นบางส่วนเนาะ
อ่า
แต่ก็เราก็ยังมีความภูมิใจว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนขี้ใครเนาะ
อืม
อ่าก็ เราก็มีความภูมิใจว่าบรรพบุรุษของเราเก่งมาก เอาเลือดเนื้อและชีวิตแลกมาเนาะ ภูมิใจ
ไหนได้ทำเขื่อนสวยกับบ้านเราอย่างนี้เนี่ย
สวยอันนี้ก็ถมที่เข้ามานะคะเนี่ยถมเข้ามาเป็นนู่นน่ะที่จริงๆแม่ต้นไม้เก่าๆอยู่โน่นนะคะตรงนี้ก็เป็นืตลิ่งแล้วแหละ
ก็เลย โอ้สมเข้ามา อ ม นี่ของจีนก็มาลงทุนทำ
ของจีนของจีนตั้งแต่ตรงนี้ไปจะเป็นของจีนหมดเลยลึกเข้าไปนะคะ3
เห็นไหมฮะ
กิโลยาว8 กิโลนะคะ
โอ้
อ่า
นี่จีนก็มาลงทุนสร้าง
อ่า
นะทำเขื่อนทำโรงแรมทำเป็น
อ่า
คาสิโน นะของเรานี่มีคาสิโนไม่ได้เนี่ยดูท่าเทียบเรือนะฮะ จะเห็นเป็น ล้อยางรถยนต์เนี่ยเป็นสำหรับ กันกระแทก เวลาเรือเทียบ เนี่ยนี่ความชาญฉลาดของ รัฐบาลจีนนะฮะ จะสร้างอะไรใหญ่โต นะนี่แพขนานยนต์นะฮะสำหรับเรือสำหรับรถยนต์สามารถข้ามได้ นะฝั่งนู้นก็ยังมีเอกลักษณ์ของความเป็น ชาติลาวอยู่นะฮะ แต่ก็โดย รัฐบาลจีนนะครับมาเช่าที่รู้สึกว่าจะ77 ปีหรือไงเนี่ยเขาว่านะ แล้วก็ ต่อสัญญาไปอีก29 ปี นะคุณป้าเล่าให้ฟัง นะครับ นี่ก็เป็นภาษา ลาวนะครับ หน่วยลาดตระเวนตามลำแม่น้ำของ ระหว่างลาวจีน พม่าไทย ผมอ่านออกนะ
ภาษาก็ใกล้เคียงกันนะใกล้ จากเอหนังสือเขาเขียน
นี่ชั้นหัวหน้าตะเวน
ฝั่งนู้นหนังสือจีนตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหม นะแสดงอย่าง
แต่ว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเรา
แสดงเป็น
อ่านกันได้
แสดงว่าเป็นของจีน
นี่เป็นเรือตรวจแม่น้ำ
นะเป็นภาษาจีนเลย
ค่ะ
นะภาษาอังกฤษ
เรือตรวจของแม่น้ำของ
เล็ก นี่เห็นไหม
ของจีนลาวพม่านี่ครบรอบ
เป็นมังกรนะไม่ใช่พญานาคนะครับนี่เห็นไหม
40ปีแล้วนะ
เนี่ยนะ
ตัวหนังสือจีนมีมังกรนะเป็นบันได
ค่ะ ครบ 10 ปีแล้ว
ต้องออกวิ่งแล้วก็ต้องออกวิ่ง
เขาเมื่อกี้คิดว่าจะที่มาเมื่อกี้ถ้าจะเป็นเรือลาดตระเวนเขาว่าตรงนี้จะเป็นด่านถาวรนะคะถ้าว่าประเทศไทยเราเปิดไอ้ถาวรเปิดด่านถาวรแล้วตรงนี้สามารถจะ
นี่ครับ นะครับ
สแตมป์ไปทั่วโลกได้นะคะมีพาสปอร์ตค่ะจะเป็นด่านถาวรแล้ว
อ๋อ ถาวร
ของเรา
ดูครับ
ของเราของไทยก็สร้างเสร็จก็สวยค่ะกำลังเตรียมตัวจะเปิดนะคะ
เป็นภาษาจีนตัวใหญ่มาก
ที่เนี่ยแหละครับฝั่ง
แต่ว่า
เป็นภาษาจีน
นี้ครับ
อันนี้เป็นคือว่าเราก็ลงจากของไทยนี่นะคะที่นู่นนะคะแล้วก็ติดเนี่ยค่ะ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้เราก็จะได้ไปทั่วมาสแตมป์ที่ตรงนี้เราจะไป
ทีนี้ฝั่ง
ประเทศไหนเรามีวีซ่าก็ไปหมดนะคะไปได้
เรานะครับฝั่งเรา
เราต้องทำพาสปอร์ต
ค่ะมีพาสปอร์ตนะคะ ถ้าเรามาตรงที่เที่ยวที่ตรงนี้เรามีพาสปอร์ตยังไม่เสียตังค์เลยถ้าเรา
ทีนี้ฝั่งเรานะครับ ฝั่งเราที่เรา
บัตรประชาชนมาอย่างเดียวเสีย100
นั่งเรือมา
บาทนะตรงเนี้ย
เขาอะนะ
ค่ะ ฉันเคยมาใช้พาสปอร์ตมาไม่เสียเลยแค่บัตรประชาชนใช่ไหมคะ
เขาก็ออกกำลังกาย
ค่ะเขาก็เป็นพักผ่อนไปเลยค่ะคือถ้าไม่พักผ่อนก็จะเครียดนะคะเขาก็เดินเล่นอะไรพวกนี้ได้
อันนี้ฝั่งไทย ฝั่งไทยนะครับ
อ่า ไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะมันจะจำกัดอยู่แค่นี้
แล้วเขาข้ามมาเราได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เขาก็ข้ามมาเราไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกัน อ่าเขาก็เดินเล่นอะไรแถวเนี้ย
อ๋อครับ
ล่องแม่น้ำโขงนะ
อ่า
สามเหลี่ยมทองคำ
แต่ถ้ามาอีกทีก็จะเปลี่ยนไปหมดนะคะ
ฝั่งที่เห็นเป็นฝั่งไทยนะครับ
ครับ
เราเริ่มต้นออกจากนี้แล้วก็วนมา ฝั่งนี้ก็ฝั่ง
อันนี้ก็เป็นสถานที่รื่นรมย์เขานะคะเป็นคาราโอเกะร้านอะไรอาหารอะไรร้องเพลงทั้งคืนเลยเนี่ย
ลาว ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอ เบรกแค่นี้ก่อนนะครับ
เนี่ยนะ
ค่ะยาวไปอย่างเงี้ยเป็นร้านอาหารเขาอะลง
โอ้ยาวเลย
เป็นคาราโอเกะของเขาอะค่ะ